รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณ รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้เราพาท่านมาเยี่ยมเยียนเกษตรกรชาวสวนยางที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชกันค่ะโดยลักษณะภูมิประเทศของอำเภอศรีชนนั้นมีทั้งที่ราบชายฝั่งที่ราบสูงที่ราบต่ำมีป่าไม้มากมายจึงทำให้ดินที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะพืชเศรษฐกิจของจังหวัดนั่นก็คือยางพาราเกษตรกรจะใช้เวลาในการดูแลรักษายางพารานับตั้งแต่วันแรกที่เขาปลูกจนถึงเปิดกรีดได้นั่นก็คือหกปีถึงหกปีครึ่งดังนั้นการจัดการสวนยางพาราก่อนให้ผลผลิตหรือการบำรุงดูแลรักษาในช่วงระยะหนึ่งปีแรกหลังจากปลูกแล้วเป็นสิ่งที่ต้องดูแลนั่นก็คือจัดการทุกอย่างเพื่อให้ต้นยางพาราอยู่รอดหรือตายน้อยที่สุดด้วยการหมั่นกำจัดวัชพืชและใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ร้านจำเริญการเกษตรเป็นตัวแทนของปุ๋ยรุ่งอรุณ ที่นี่ มีปาล์มมียางมากมาย เกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ค่ะ
ครับ
สูตรอะไรคะที่อ่าแนะนำให้เกษตรกรใช้ค่ะ
ยางพาราก็เป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบ นะฮะ คนนิยมใช้กันเยอะนะฮะเพราะว่าผลผลิตที่ออกมามีคุณภาพสูงเปอร์เซ็นต์ยางนะฮะ
ค่ะ
เนื่องจากธาตุโพแทสเซียมและธาตุไนโตรเจนเป็นธาตุที่สำคัญมากในการส่งเสริมการเจริญเติบโตของต้นยางพาราทั้งก่อนการให้ผลผลิตและในระยะที่ต้นยางพาราให้ผลผลิตน้ำยางแล้วไนโตรเจนเป็นธาตุอาหารที่ยางพาราต้องการตลอดชีวิตปุ๋ยที่เหมาะสำหรับสูตรยางพารานั้นมักเป็นสูตร ยี่สิบ แปด ยี่สิบ ค่ะที่สำคัญควรใส่ปุ๋ยในปริมาณที่พอเพียงและไม่มากจนเกินไปจนทำให้พืชไม่สามารถปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาได้อย่างรวดเร็วนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณที่ไม่เพียงห่วงใยในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นยังห่วงใยในเรื่องคุณภาพชีวิตของเกษตรกรโดยการผลิตปุ๋ยดีๆมาให้เกษตรกรได้ใช้กันค่ะ
คนนครมั่นใจใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ